ที่จังหวัดสกลนคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติขออภัยค่ะระดับชาติและนานาชาติราชภัฏวิจัยครั้งที่เจ็ดที่จังหวัดสกลนคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติราชภัฏวิจัยครั้งที่เจ็ดที่หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครโดยนายชานนท์วสิสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสกลนครผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองเก้ารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครข้าราชการพลเรือนแม่บ้านมหาดไทยแม่บ้านทหารตำรวจผู้บริหารคณาจารย์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่งทั่วประเทศเฝ้ารับ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งสามสิบแปดแห่งทั่วประเทศได้ร่วมกันจัดงานราชภัฏวิจัยขึ้นเป็นประจำในทุกสองปี
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เป็นการจัดงานครั้งที่ เจ็ด โดยใช้ชื่อว่าการวิจัยนวัตกรรม พลิกโฉมการพัฒนาท้องถิ่น สู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืน ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ชาคริตชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ ได้นำทุนรายงานความเป็นมา และวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลินดาเกณฑ์มา ประธานที่ประชุม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทูลเบิกนักวิจัยดีเด่น จำนวน สามสิบแปด คนเข้ารับโล่รางวัลค่ะ
ค่ะการจัดงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อนำเสนอผลงานวิจัยงานสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่สะท้อนภาพยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่มีคุณค่าต่อสังคมและสร้างความร่วมมือทางวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่สนใจเพื่อนำไปสู่การพลิกโฉมการพัฒนาท้องถิ่นสู่เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนโดยจัดระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการเชิดชูเกียรตินักวิจัยดีเด่น การบรรยายพิเศษ การเสวนา การนำเสนอผลงานวิจัย การประกวดนวัตกรรม เทคโนโลยี และงานวิจัยรับใช้สังคม รวมทั้งสิ้น สามร้อย ผลงานค่ะ